สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มารีวิวขนมเบรกนะครับผมนะครับมาชมด้วยกันเลยนะครับ มีหลากหลายไส้นะครับผมนะ นี่นะครับ เป็นขนมเบรก ประชุมนะครับผมนะ มีสี่ไส้ด้วยกันเนาะ มีไส้รวมมิตร พิซซ่านะครับผมนะ มีไส้เผือกนะครับผม ไส้ถั่วแดงครับ มีชาเขียวนะครับผมนะ ให้ชมทีละชิ้นนะเนาะทีละไส้นะครับ เป็นไส้ หน้าพิซซ่านะครับรวมมิตร เป็นปูอัด ไส้กรอกปูอัดนะครับแล้วก็แฮมเนาะ ราดซอสนะครับอบเป็นขนมทานขนมเบรกนะครับผมทาน พักระหว่างประชุมเนาะนะครับผมนะครับท่านใดสนใจก็ลองทำดูนะครับ เป็นมินิ นะครับขนมเบรกนะครับผมขนมปัง ร้อนๆกันเลยครับผม อันต่อไปจะเป็นไส้เผือกนะครับผม นะครับ มีเมงาขาวงาดำโรยหน้าเนาะข้างในเป็นไส้เผือกนะครับผมเนาะ ห่อฟอยล์สวยงามนะครับผมนะครับ อร่อยแน่นอนครับผมนะ เป็นทานกับกาแฟของก็เครื่องดื่มร้อนเนาะ ชากาแฟ ช็อกโกแลตไมโลทินนะครับผมนะได้หมดเนาะนะครับผมเนาะ ไส้ต่อไปเป็นไส้ถั่วแดงนะครับผมเนาะ ร้อนๆกันเลยเนาะ ถ้าออกมาใหม่ๆนี้จะหอมอร่อยมากนะครับผมเนาะ ตอนนี้เย็นแล้วก็ มันอยู่ในแพ็กเกจที่แบบนี้นะก็ยังอร่อยอยู่นะครับทานกับของร้อนมันจะพอดีเนาะ อร่อยกันเลยครับผมนะครับ ทำเป็นริ้วๆสวยงามเลยครับผมนะครับมาชม มาชิมด้วยกันเลยครับอร่อยแน่นอนครับผมนะครับ อีกไส้หนึ่งนี่เป็นไส้ใหม่นะครับผมนะครับชาเขียวเนาะ หน้าตาน่าทานมากเลยครับผมนะครับ ชิ้นก็ พอดีกับ คอฟฟี่เบรกเนาะกับเบรกกาแฟนะครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายเนาะอร่อยแน่นอนครับโรยด้วยงาขาวงาดำเหมือนกันนะครับผมนะ หอมๆนะครับนุ่มๆนะครับผม อร่อยเลยครับผมนะครับ รีวิวให้เพื่อนชมนะครับผมขนมเบรกนะสี่อย่าง ท่านใดสนใจก็ ลองหาซื้อได้นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะหรือว่าตาม ร้านขายเบเกอรี่นะครับผมทั้งที่ไทยแล้วก็ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศน่าจะมีเนาะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกันนะครับผมเนาะ ขนมเบเกอรี่ก็มีหลากหลายกันเลยนะครับผมเนาะอร่อยแน่นอนครับหรือว่าจะทำเองนะครับท่านใดที่มี ฝีมือและความสามารถเนาะในการทำขนมนะครับทำเบเกอรี่นะครับอร่อยแน่นอนครับผมนะ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเป็นกำลังใจกันเลยเนาะจะได้ผลิตคลิปดีๆให้เพื่อนชมครับผม สวัสดีครับ